สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้ Wongautocar จะพามารู้จักกับ Hilux Revo GR Sport ปี สองพันยี่สิบเอ็ด กันนะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Double Cab และเป็นแบบขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับผมจะมีจุดเด่นเพิ่มเติมแต่งอะไรกันบ้างนะครับ เราไปดูกันทีละจุดเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับก็จะเป็นที่กระจังหน้านะครับ เราเห็นได้ชัดเลยว่ากระจังหน้าของเขาเนี่ยได้มีการเพิ่มโลโก้เข้ามานะฮะแต่โลโก้ของเขาเนี่ยอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนักนะครับ อันนี้ผมแอบเซ็งนิดนึงอ่ะ มันถ้าเขาทำมาแบบเต็มๆกระจังหน้าแล้วเนี่ย มันจะสวยงามมากๆเลยนะครับ ข้างใต้ตัวอักษรเนี่ยเขาจะมีตัวที่เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศามาให้ด้วยนะฮะ คือในรุ่นนี้เนี่ยเขาได้จัดเต็มเกี่ยวกับตัวระบบความปลอดภัยของ Toyota มา ไม่ว่าจะเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศา ไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot นะฮะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง Adaptive Cruise Control ก็มีมาให้เช่นเดียวกัน ทางด้านขวาก็จะมีสัญลักษณ์ GR Sport อยู่นะครับ ล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว ยาง สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ ล้อรุ่นนี้เนี่ยจะเป็นเฉพาะตัว GR Sport เท่านั้นนะฮะ ดิสเบรกมีครีบระบายความร้อนนะครับ พร้อมคาลิเปอร์เบรกสีแดง GR Sport อย่างที่บอกนะครับ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีให้ ไฟ Welcome Light ส่องสว่างตอนคืนมีให้ ไฟเลี้ยวมีให้นะฮะ แล้วก็ในด้าน Blind Spot ก็มีมาให้ ส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นสีดำเงาเมทัลลิก ระบบการสะเทือนด้านหน้านะครับ เป็นแบบอิสระปีกนกคู่นะฮะ พร้อมคอยสปริงและเหล็กกันโคลง มาพร้อมช็อคแอบซอร์เบอร์นะครับ แบบ monotube ด้านหลังนะครับ เป็นแบบแหนบซ้อน พร้อมช็อคแอบซอร์เบอร์นะครับ แบบ monotube เช่นเดียวกันนะครับ จะมีเฉพาะรุ่น GR Sport เท่านั้นนะครับ ด้านข้างถูกตกแต่งด้วยสติกเกอร์ GR Sport Sport Bar สีดำเงามาพร้อมไฟส่องสว่างแบบ แอล อี ดี สติกเกอร์ GR Sport นะครับ ก็ทำมาจนถึงด้านท้ายของตัวรถเลยนะครับ มาพร้อมสัญลักษณ์ GR Sport กันชนถูกตกแต่งด้วยสีดำ ในส่วนของภายในเนี่ยที่โดดเด่นเลยก็คือตัวเบาะครับ ทำสีดำตัดกระแดงได้ดูดุดันมากๆ แถมการเดินด้ายของเขาเนี่ยใช้สีแดงมาตัดสวยงามมากๆจริงๆนะครับ ตรงหัวด้านบนเนี่ยมีสัญลักษณ์ GR Sport อยู่นะครับ ผิวสัมผัสของตัวเบาะเนี่ยตรงกลางนะฮะจะเป็นผิวคล้ายๆกันกับหนังกลับนะฮะ ส่วนตรงปีกนะครับจะเป็นหนังพวงมาลัยนะครับจะเป็นแบบหุ้มหนังนะฮะ ตกแต่งด้วยแถบสีแดง แล้วก็มีการเดินด้ายรอบเป็นสีแดงนะครับ ตรงด้านล่างเนี่ยจะมีสัญลักษณ์ GR Sport อยู่นะครับ ในรุ่นนี้ยังมาพร้อมกับ Paddle Shift ที่พวงมาลัย ระบบ Adaptive Cruise Control มาตรวัดพร้อมจอ ที เอฟ ที Design GR Sport ปุ่ม Start Stop นะครับ ดีไซน์ GR Sport นะครับ และยังมาพร้อมกับไฟที่จะสว่างในตอนคืนนะครับ แป้นเบรกและคันเร่งถูกดีไซน์แบบสปอร์ต ในส่วนต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตู เบาะที่นั่ง หรืออะไรก็ตามเนี่ย จะถูกตกแต่งเป็นการเดินด้ายแบบสีแดงนะครับ ให้ความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Toyota Hilux Revo GR Sport ที่วันนี้ผมนำมาให้ได้ชมกันนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ Wongautocar ด้วยนะครับ อยากให้ Wongautocar เนี่ยนำรถรุ่นไหนมาทดสอบหรือรีวิวนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ วันนี้ Wongautocar ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ